สวัสดีค่ะ สวัสดีทำไมเราจะมาทำอะไรกัน
งั้นก็จะมาแลกของกันนะคะ
เนื่องในวัน
ปีใหม่
ดีไหมแต่ว่าวัน
โอเคพร้อมไหม ให้ทุกคนแบบบรรยายสรรพคุณก่อนแบบอย่าเพิ่งเปิดว่าเฮ้ยของของเรามันดียังไง
อ๋อ
เอาเริ่มจากใครก่อน
มุกมุกก่อนมุกคิดว่าของมุกอะมันเป็นแบบว่า
เอ้ยเข้าไปอยู่ในนี้เลยนะ
เคสเรียบๆง่ายๆเว้ยแต่ว่ามันจะมีรูปสิ่งเป็นสิ่งที่มุกชอบมุกว่ามันน่ารักดี
อ่า
อ่าซึ่งคอนเซ็ปต์คอนเซ็ปต์คอนเซ็ปต์ของเราที่เราคุยกันไว้ตอนแรกคือ
เก็บใส่กระเป๋าได้
ไอเกมใส่กระเป๋าได้อะไร
ใช่
เออใช่
ก็ได้ปันปันอะไรก็ได้ที่ออกมาจากใจใช่ไหม
จากใจ
ของน้ำเป็นสีที่นัดอะ ไม่ชอบ
น้องนุ่มฟูมากเลย
เอ้ย
มุกมุกชอบเออเออมุกชอบ
เริ่มจากใครใครให้ใครก่อน
พร้อมกันเลยปะล่ะ
เอาพร้อมกันเลยปะล่ะ
เอออ่ะเอาไป แล้วก็เราเปิดพร้อมกัน โอเคโอเคโอเค
หนึ่งสอง
อู้ น่ารักอ่ะ
เป็นหมานะคะเป็นหมาน่ารักมากอ่ะมุก
มันใช่รุ่นจาก Ainam
ใส่ได้ปะ เป็นไงชอบไหม
ได้แหละ อ่าชอบอ่าชอบ